ก่อนหน้านี้ผมเป็น christian มาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วล่ะครับ มีนิสัยที่เรื่องของการโกรธหรือว่าพูดจาไม่ดีกับใคร หลังจากได้รับการขับผีหรือการเจิมทุกวันนี้ผมไม่เคยโกรธหรือว่าเกลียดใครเลยในชีวิต ก็ผมชื่อเปรมนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเป็น christian มาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ยังมีนิสัยที่ไม่ค่อยดีอยู่อย่างหนึ่งในชีวิตเลยก็คือเรื่องของการโกรธหรือว่าพูดจาไม่ดีกับใคร จนกระทั่งเรารู้สึกว่ามันยังไม่เปลี่ยนนะครับ เราก็เลยพยายามที่จะแสวงหาพระเจ้าก็ถามพระเจ้าว่ามีวิธีไหนบ้างที่เราจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ได้ จนกระทั่งผมก็ได้เจอคลิปของอาจารย์หมอวรุณครับ แล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็พยายามดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเจอแนะนำว่ามีเพจน้ำองุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับผู้ใดที่อยากจะเข้าไป นมัสการพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยติดต่อไปที่โบสถ์นี้ หลังจากได้รับการ ขับผีหรือการเจิมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ทุกวันนี้ผมไม่เคยโกรธหรือว่าเกลียดใครเลยในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าเอเมนครับ แล้วก็ รู้สึกกระดากในใจทุกครั้งเวลามีใครนินทากันอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมก็ พยายามที่จะหลีกหนีครับผมและที่สำคัญพระเจ้าอวยพรเรื่องของการเงิน ก่อนหน้านี้ค่อนข้างขัดสนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าตอนนี้พระเจ้าก็อวยพรให้สิ่งที่ได้รับมาตั้งแต่แรกคือการร้องเพลงก็มีงานทุกวัน ครับผม ใช่ครับ เป็น นักร้อง <laughs> จริงๆร้องไว้ในแอปพลิเคชันครับร้องเพลงพระเจ้าบ่อยๆเลยครับผมแต่ก็ไม่กล้าส่งไป <laughs> ครับขอบคุณพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าว่าถ้าถ้ามีโอกาสพร้อมจริงๆเลยครับอยากร้องเพลงในโบสถ์มากๆอย่างเงี้ยครับแต่ก็ขอพระเจ้านำก่อนนะครับผมขอบคุณพระเจ้าครับเอเมน โอเคครับ โอเค อะไรนะครับ เอาเลยครับ ยังครับอาจารย์ เมื่อใจปวดร้าวเจ็บกับความทุกข์ใจ กับความเลวร้าย หมดและจนหนทาง จะอธิษฐานให้พระองค์คอยดูแลทุกอย่างฝากความหวังที่พระองค์ จะพึ่งพาพระองค์ ผู้เดียว ขอบคุณครับขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพี่น้องครับพระเจ้ามีจริงเราถูกสร้างจากพระเจ้าเราไม่ได้มาจากลิงนะครับเรามีความคิดสร้างสรรค์เหมือนพระเจ้าเรารักได้เรารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดได้เพราะเรามีมโนธรรมที่มาจากพระเจ้าพระเจ้ารักเราส่งพระเยซูมาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้เราเพราะมนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปค่าของความบาป ราคาของความบาปก็คือความตายพระเยซูจึงต้องไปตายที่ไม้กางเขนอยากหนุนใจพี่น้องรับเชื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตให้พระองค์เป็นจอมเจ้านายและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและกลับใจจากความบาปพระเยซูถูกชุบขึ้นมาจากความตายในวันที่สามพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นะครับอธิษฐานว่าตามผมถ้าพี่น้องอยากเป็นลูกของพระเจ้ามีชื่อจดอยู่ในสมุดแห่งสวรรค์ได้ไปสวรรค์และมีชีวิตที่มีชัยชนะเพราะพระเจ้าเป็นพระบิดาของพี่น้องเป็นผู้ช่วยของพี่น้องนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์เข้ามาในชีวิตของลูก พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า และเป็นจอมเจ้านาย ของลูก เชิญพระเยซูนั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ลูกขอเดินตามพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกอธิษฐาน ในนามพระเยซู เอเมนโอ้แสดงความยินดีด้วยนะครับที่พี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็น christian และเป็นสาวกของพระเยซู ผมอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระเจ้าเทพระวิญญาณให้แก่พี่น้องขอพระเจ้าปกป้องรักษาโรคปลดหนี้สินอวยพรการเงินสุขภาพครอบครัวทุกด้านขอพระเจ้าเมตตาช่วยให้พี่น้องเติบโตฝ่ายวิญญาณเต็มไปด้วยพระพรและเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับ ผมอธิษฐานในนามพระเยซู พระเจ้าอวยพรพี่น้องเอเมน ขอบคุณครับอย่าลืมมาฟังคำสอนของคริสตจักร New Hope นะครับพระเจ้าอวยพรครับ